สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะ ของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับโยงไปที่ประเด็นปลายทางของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ แต่ละทีมที่น่าจะเป็นปลายทางของโรนัลโดเนี่ยมีทีมไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาสรุปพูดคุยกันนะครับ มากันที่กระแสเรื่องแรกครับก็มีการเล่นข่าวกันออกมาจากเบนแจคอบนะฮะซึ่งเป็นนักข่าวของ ซี บี เอส นะครับ มีการเปิดเผยว่าทางจอร์จเมนเดสเอเย่นต์ส่วนตัวของโรนัลโดเนี่ย พยายามที่จะผลักดันให้โรนัลโดเนี่ยย้ายไปร่วมทีมเชลซีให้ได้นะครับ จริงๆข่าวกับ โรนัลโดแล้วก็เชลซีเนี่ยมีข่าวกันมาแล้วก่อนหน้านั้นนะครับ ในช่วงซัมเมอร์ก่อนแต่ว่าดีลดังกล่าวเนี่ยมันล้มเหลวกันไปนะครับเพราะว่า ในตอนนั้นเนี่ยมีโทมัสทูเคิลนะครับซึ่งเป็นอดีตกุนซือของทางเชลซีเนี่ย คุมทัพอยู่แล้วก็เหมือนกับว่ามีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับทอดโบลี่ ซึ่งเป็นเจ้าของทีมนะครับ สรุปกันแบบง่ายๆครับก็คือทอดโบลี่เนี่ยเจ้าของทีมต้องการโรนัลโดนะครับแต่ว่าโทมัสทูเคิลที่เป็นผู้จัดการทีมเนี่ยบอกปัดแล้วก็มองว่าการดึงโรนัลโดเนี่ยมันไม่ได้แบบอยู่ในแผนการทำทีมนะฮะ แต่ว่าตอนนี้นะครับดูเหมือนว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ของทางเชลซีเนื่องจากว่า ผู้จัดการทีมมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับผู้จัดการทีมณปัจจุบันของเชลซีก็คือไกรแฮมพอตเตอร์เพราะฉะนั้นมันก็เลยโดนจับมาเชื่อมโยงเกี่ยวกับการย้ายของโรนัลโดไปเชลซีอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับตามกระแสข่าวก็คือตอนนี้ จอร์จเมนเดสคุยกับหลายๆทีมรวมไปถึงเชลซีอีกครั้งครับเรื่องของการย้ายทีมนะฮะ รอติดตามกันนะครับเกี่ยวกับกระแสเรื่องนี้นะฮะ ส่วนในทีมหนึ่งครับเรื่องของเปเชนะครับนักข่าวอย่างเบนเจคอบนักข่าวเมื่อกี้นี้เลยนะครับก็ได้มีการให้ข้อมูลที่ มีการเชื่อมโยงระหว่างโรนัลโดกับเปเชนะครับ ซึ่งจาคอบเนี่ยบอกว่าการที่เปเชจะสนใจคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย ไม่น่าจะใช่ความจริงนะครับดูเหมือนว่าเปเชเนี่ย ยังคงเหมือนเดิมนะครับก็คือไม่สนใจที่จะเจรจาดึงตัวโรนัลโดถึงแม้ว่า สัญญาณของโรนัลโดเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยมันชัดเจนแล้วในตอนนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเปเชจะเสริมทัพจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นแนวรุกหรือว่าศูนย์หน้ารายอื่นมากกว่านะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเปเช มีแผนการก็คือสร้างทีมโดยมีคีลิอัน เอ็มบัปเป้เป็นศูนย์กลางนะครับ แล้วก็แถมทั้งเรื่องของเป้าหมายสำคัญในตอนนี้ของทางเปเชเนี่ย ก็คือการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิโอเนลเมสซี่ออกไปอีกนั่นเองนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยที่มีการเล่นข่าวกันออกมาที่ทำให้โรนัลโด ย้ายไปเปแอสเชเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เนี่ยเนื่องจากว่าเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยนะครับในแต่ละปีเนี่ยเปแอสเชเขาก็มีการจ่ายไปเยอะอยู่แล้วนะครับซูเปอร์สตาร์เฉพาะแนวรุกเนี่ยเยอะมากๆนะครับมีทั้งเนย์มาร์มีทั้งเมสซี่เอ็มบัปเป้แล้วก็อีกหลายคนนะครับที่ต้องจ่ายทีเนี้ยจะไปดึงโรนัลโดที่มีมูลค่าเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยสูงมาอีกเนี่ยก็ต้องคิดหนักครับอาจจะมีการคุมเพดานค่าเหนื่อยไม่ไหวก็ได้นะครับอาจจะเกินเกณฑ์ที่ทางสมาคมฟุตบอลอะไรตั้งกันเอาไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่คือกระแสที่มีข่าวอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เปแอสเช นะครับที่เป็นตัวเต็งอีกทีมหนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้ก็มองได้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับ ส่วนทีมที่สามครับที่มีข่าวเชื่อมโยงก็คือทาง Sporting Lisbon ครับซึ่งถือว่าเป็นอดีตต้นสังกัดของทางโรนัลโดนั่นเองนะครับ มีรายงานจากเปโดรนะครับนักข่าวของ Sky Sport ที่เป็นกูรูของวงการฟุตบอลโปรตุเกสซึ่งนักข่าวท่านเนี่ยเขาก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นนะฮะว่าการที่โรนัลโดจะย้ายไป Sporting Lisbon อีกครั้งเนี่ยกลับไปบ้านเกิดเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเรื่องยากนะครับถึงแม้ว่าทางลิสบอนเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเปิดประตูต้อนรับโรนัลโดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะโรเบน อโมริมเนี่ยซึ่งเป็นผู้จัดการทีมก็ไม่ได้แบบบอกปัดซะทีเดียวนะฮะแต่ปัญหาเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือถ้าเกิดลิสบอนต้องการจริงๆเนี่ยเขาจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยของโรนัลโดอย่างไรนะครับเรื่องของการที่จะไปซื้อค่าตัวอะไรต่างๆเนี่ยดูเหมือนที่จะไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าตอนนี้มันมีข่าวว่าแมนยูเนี่ยเตรียมยกเลิกสัญญาของโรนัลโดไป ทำให้นักเตะเนี่ยเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์นะครับแต่ปัญหามันอยู่ที่ค่าเหนื่อยนี่แหละที่โรนัลโดเราทราบกันดีว่าย้ายไปอยู่ทีมไหนเนี่ยค่าเหนื่อยเนี่ยมันก็สูงมากๆนะครับเรื่องนี้ทาง Sporting Lisbon จะจัดการอย่างไรมันก็เลยเป็นเครื่องหมายคำถามแหละครับถ้าเกิดจัดการไม่ได้เรื่องของการที่ลิสบอนจะไปซื้อตัวหรือว่าไปดึงตัวโรนัลโดกลับมา ร่วมถิ่นกันอีกครั้งเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องยากนะครับแล้วก็โอกาสเนี่ยเกิดขึ้นค่อนข้างน้อยมากๆนะครับหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับนี่คือมุมมองทางเปโดนะนักข่าวของ Sky Sport ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญของวงการฟุตบอลของโปรตุเกสนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็มีรายงานเรื่องของโรนัลโดที่มีข่าวเชื่อมโยงกับบาเยิร์นมิวนิกนะฮะตามรายงานจาก Daily Mail ครับมีการระบุว่าตอนนี้คริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็เฮอร์เก้เมนเดสได้มีการนัดคุยกับตัวแทนของบาเยิร์นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะที่กรุงลอนดอนนะที่ประเทศอังกฤษนั่นแหละนะครับแล้วก็กำลังที่จะหาบทสรุปนั่นแหละนะครับว่าจะเป็นทีมไหนกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกกันไปครับมันมีอยู่หลายทีมแต่เนี่ยทีมหลักๆมันก็มีเท่านี้แหละนะครับบาเยิร์นก็อาจจะเป็นตัวเต็งรองๆลงมานะครับตัวเต็งหนึ่งเนี่ยเขายกให้เป็นเชลซีนะครับแล้วก็มีพวกเปแอสเชพวกลิสบอนพวกบาเยิร์นนี่แหละที่มีข่าว แล้วเหนือจากนั้นเนี่ยข่าวกระแสที่เคยมีกับทางนาโปลีเนี่ยก็เงียบไปแล้วนะครับซึ่งเรามารอดูกันอีกรอบหนึ่งว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่านะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของวงการฟุตบอลนะครับเกี่ยวข้องกับตลาดซื้อขายนักเตะที่เอามาฝากกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ